สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่พิกัดที่บ้านหนองกระทิงนะคะ หมู่ยี่สิบค่ะ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เกลพามาดูแปลงโคกหนองนาอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นโมเดลเกษตรเพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปคุยรายละเอียดกับคุณลุงนะคะ ว่าตอนนี้เริ่มทำอะไรไปแล้วบ้าง เพราะว่าแปลงนี้เขาเพิ่งจะเริ่มทำค่ะ เพิ่งขุดเริ่มสวยแล้วเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วปลูกพริกเต็มเลยค่ะ พริกน้ำใสมากนี่นะคะ น้ำใสมาก ปลูกพริกข้าวโพด โอ้ สลับสับปะหลากหลายมีกล้วย มีพริก ข้าวโพด สวัสดีค่ะลุง <laughs> ทำอะไรคะ <laughs> มาขออนุญาตรบกวนถ่ายรายการนิดนึง สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ รถไปนำก็ได้ค่ะ รถไปโหลด
จะได้กินบ่นี่
มันมันเป็นยังไงคะ ตอนตอนนี้เริ่มลงอะไรไปแล้วมั่ง
ลงไปหมดแล้วนะหลายอย่างอยู่
เดี๋ยวนะ
กำลังลงใหม่
ลงลงเป็นต้นอะไรมั่งคะตอนนี้
เนี่ย
โครงโครงการเขาเอาอะไรมาให้ดึง
ได้ไม่ดูไม่อันปากคามาให้ที่ที่ต้นก็บกม่วงได้ขี่งัวสามสิบลูก
อ๋อ
ได้ปลาสามพัน
ปลาสามพันตัว ปลาอะไรคะ
เออปลา ปลาดุก
ปลาดุก
เออ
โอ้ขอทานปลาดุกสามพัน
ปลาดุก ที่หนาสองสามสิบทอน
ค่ะ
เออ
แป้งแป้งนี่เข้ามาคุดของน้องนาให้ลุงเนี่ยตอนเดือนไหนคะ ประมาณเดือนไหนจำได้ไหมคะ
เดือนเดือนพฤษภา
อ๋อ เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
แล้วที่นี่ตอนนี้ ตอนนี้ลุงปลูกอะไรไปมั่ง
ปลูกนี่ไปซื้อมาปลูกเองนี่พืชยืนต้นนี่
อ๋อ
ก็ได้บักม่วงมาให้แค่ สี่ต้น ห้าต้น ตอนนี้ก็เจ้าของไม่รู้นะไม่ได้ซื้อมาปลูกเอง
อืมค่ะ แล้วไม่ป่าแล้วคะไม่ป่าได้ลงยัง
ไม่ไม่ป้าได้มาสี่สิบต้น
อืมค่ะ
เออ ให้ดูไม่บักคา
มะข่าอะไรมะข่าโมงเหรอ
มะขามโมง
อืม
ก็ไป อีงัว อีงัวสามสิบ
ค่ะ
กับสายน้ำหยดสามม้วน
อืม
แล้วผ่าดัง ผ่าดังหก หก หกอันหก หกท่อน เท่านั้นแหละน่าได้มาเนี่ย ยังอยู่พันผักว่าท่านได้มา
อืมค่ะ
พันบักทั่วบักแตงยังไม่ท่านได้มา รออยู่
แล้วแล้วตอนนี้ลงอะไรไปเนี่ย
อยู่ลงบักพริกแน่ อันนี้บักพร้าวแน่นี่เต็มละนี่
อ๋อมะพร้าวอะไรคะที่ลงไป
บักพร้าวพร้าวเตี้ยก็มีพร้าวใหญ่ก็มี
พร้าวน้ำหอมเหรอ
เออลงไปหลายแล้วอ้อมสานี่แล้ว
อืม
ลูกนั่นเราอ้อมแล้ว
คือหลักๆนี่ลุงลุงเอาเป็นไม้ผลเหรอคะ
เออเป็นไม้ผลหลาย
อืม แล้วก็พวกมะกรูด
เออ
มะนาว
คือบักนาวบัก ลำไย
อืม
บักม่วง ซื้อหมดมาสองสามพันยังไม่ทันพออยู่นี่
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่อยๆทยอยลงเอาแต่ก็เป็นรูปร่างขึ้นเยอะแล้วเนาะ
เออค่อยเป็นค่อยไป หามาใหม่ เออเป็นรูปร่างแล้ว
วันนั้นมายังยังมองไม่เห็นไอเลย <laughs> อันนี้ใส่กล้วยลงไปหลายเนาะ
เออใส่กล้วยหลายตะไคร้หลาย
กล้วยกล้วยนี่ลงเป็นสายพันธุ์อะไรคะลุง
น้ำว่าหลาย
เป็นน้ำว่า
เออเป็นน้ำว่าหลาย
ลงลงไปได้จักเดือนแล้วคะกล้วย
สี่เดือนแล้ว
อ๋อสี่เดือนแล้ว
ก็ เริ่มเริ่มขุดแล้วก็ลงเลย
อืมค่ะ
สี่เดือนห้าเดือนสี่เดือน
แต่ช่วงวังหนาฝนมันมันหลกเนาะ
เออ
มันหลกแล้วมองบ่เห็นต้นอะไรต้นมันน้อยอยู่ไง
มันหกอาหาร ไปรุ่นนึงแล้ว
<laughs>
เริ่มง่ายแล้วผลหนามันก็ง่ายแล้ว ฝุ่นได้ปุ๋ยได้น้ำได้ง่าย เออโครงการนี่เฮ็ดสามไร่แต่ว่ามันตกสี่ไร่
อืม
คุณต้นนี้หัวทางตกสี่ไร่
เรา เราพื้นที่ของลุงของลุงทั้งหมดอะ
ทั้งหมดนี่มัน สิบไร่
สิบไร่
เออ
แบ่งมาทำโคกหนองนาสามไร่
เออ ครับแบ่งมาสามไร่
อืม พุทพุทรานี่ลึกกี่เมตรคะกว้างกี่เมตรลึกกี่เมตรคะ
โอ้อันนี้เลิกอันนี้ เจ็ดเมตรห้าสิบ
ลูกเนี่ยนะ
เออลูก ลูกนั่นหกเมตร
ลึกหกเมตร
ตัวนี้เจ็ดเมตรเออตัวนั้น หกเมตรครึ่ง
อืม
ครึ่งตัวนี้เจ็ดเมตรครึ่ง
เพราะน้ำใสมากเลยเนาะ
เออน้ำ
ตอนตอนตอนขุดที่แรกนี่น้ำออก
ออก น้ำออก มันดาน้ำนี่ว่ามันดีเติบอยู่นี่เดี๋ยวจนได้เป้งทิม
อันอันอันที่ทำนาตอนนี้เหลือเหลือทั้งหมดกี่ไร่คะ
เหลือสามไร
สามไร่
เหลือประมาณสามไร
อ๋อค่ะ
พอกินอยู่
ทำเป็นทำเป็นเขาอะไรคะปีนี้
ลดลดลงก็ได้ ข้าวเจ้า
ข้าวมะลิเหรอ
ข้าวมะลิ นี่ใส่ข้าวเหนียวเบียงนี่
ค่ะ
น้อยเดียว ถมถึงหมด เหลืออยู่น้อยเดียว ได้
ตรงตรงหนุ่นกระสะใช่ไหม
นั่นกษา
หนุ่นกระสะอีกลูกนึง
อ่าเอารวมโครงการเขาไปเฮ็ดสาสองลูก
อ๋อค่ะ
ตอนมันลูกเดียวจังของใครมันจะได้เป็นน้าไปหลายเขาเฮ็ดสองลูก
แล้วปกติก่อนที่จะทำโคกหนองนาเนี่ย อันนาที่ที่ลุงทำนี่มันมีจักไร่คะ ตอนที่แรกเลยอ่ะที่ทำนากินปกติอ่ะ
แปดไร่ หกไร่
หกไร่อ๋อตอนนี้เหลือสาม
หน้าหกไร่ นี่มันบ่บวกแล้วนี่ตัวนี้มันเป็นไร่
อ๋อค่ะ
มันเป็นนาเนี่ยหกไร่
อ๋อค่ะ
มันก็ไม่จกตาสามไร่มันก็เลยตกที่สามไร่มันก็เลยหมดโคกหนองนา ก็เลย บ่ทันได้ได้อิหยังดอกแต่ว่าเพียงว่า สิมีโครงการเฮ็ดโคกหนองนาว่าซั่น ผู้ใหญ่ก็เลยว่าไปซื้อต้นไม้มาปลูกแน่เพราะเพราะเขาได้เบิ่งมันว่านี่ซื้อมาปลูก
อืม
พันหนึ่งได้สิบเก้าต้น
เดี๋ยวเรียกว่าต้นมะม่วงอะไรคะเนี่ย
จักจักม่วงอีหยัง พันหนึ่งได้ได้สิบเก้าต้นเอามาปลูกไว้ตายน้ำท่วมมัน ทั้งหมดทั้งบักมีบักม่วง นี่มันได้สอง สองปี
จ้ะ
สองปีกว่าแล้วเนี่ยออกลูกแล้วสองต้นอยู่ครับ
อืม
อืมว่าท่านออก
ค่ะ
ตายหมด
อันอันนี้ทำไมลุงลุงลุงปลูกแบบเป็นเป็นแถวเป็นร่องอย่างงี้เพราะอะไรคะ
เวลาเวลามันใหญ่มาเขาที่ได้เอาหญ้ากลาง
อ่า
เขาที่ได้ถากได้
ถากได้เลยถากร่องกลางอะนะ
เอออันนี้อันนี้มันถากยากนี่หวานเอา
อ๋อ
อืมอันนี้เขาเฮ็ดร่องไว้เพียว่ามันใหญ่ขึ้นมาเขาก็ได้ถากตัวใดหน่อยเขาก็ลกออก อันมันเป็น
ตรงตรงนี้มีอะไรมั่งคะที่ปลูกไว้
อันนี้มีผักกวางตุ้งกับผักชีจีน กับหอมสองสามแถว
เหยียบหอมเข้ามาเลยว้ายเหยียบหอม
เดี๋ยวจะว่าเป็นหยัง
<laughs> คนขยันตัวนี้
เวลาเขาเอามันนี่เขาเอาหญ้าง่ายเขาเคยเขาเคยเป็นร่องสิเขาก็
อืม
เขาก็ได้ซับได้ซับซับซับไปมันก็
ค่ะ
อันนี้มันเอาหญ้ายาก
เอาไปได้เทคนิคมาจากไหนเนี่ย หรือหรือทำไปก็เรียนรู้ไปเอง
เฮ็ด เออเฮ็ดไปเรียนรู้เองเฮ็ดเอง
อืม กวางกวางตุ้งนี่ได้จักวันเหรอคะเนี่ย
โอ้ได้หมดแล้วสองเดือนได้เดือนกว่าแล้ว
อืมเก็บเก็บขายมาตลอด
ยังยังไม่ทันได้ขายเลย
หรือว่ายังมาเก็บ ก่อนก่อนที่ลุงจะหันมาทำแบบเกษตรผสมผสานเนี่ยลุงทำอะไรอะคะแต่ก่อน
ปลูกผักปลูกนี่ขายนี่แหล้วพอได้กินได้อย่างนั้นตัวนี้แหละ
อ๋อ แล้วก็ทำนาแล้วคะ
เออเฮ็ดนาเนี่ยนาแล้งมาก็ปลูกผักเฮ็ดหมดที่นี่ มองได้เป็นนาก็ไถปลูกคือกัน
ปลูก พอพอแล้วนาก็หันมาทำผัก
เออทำผัก
ปลูกปลูกผักในบิ่งนา
เออ
อ๋อ
ปลูกบักแตงปลูกข้าวโพด
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
ที่มันที่มันขายได้กินได้
เออที่มันขายได้กินได้ได้เลี้ยงเจ้าของปีนึงได้หลายหมื่นอยู่เลยแต่ว่าหังบ่เหลือก็เฮ็ดไปปลูกไปกินไป
<laughs> อืม อ๋ อ กินไปใช้ไปหมุนเวียนนะ
เออขุดไปแมคโครเข้าทุกปี
อืมค่ะ
เออตั้งแต่บ่ทันมีโครงการเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่มีแต่แมคโครดึงออกมาได้ดินมันสูง
อืม
หมดปีละเป็นหมื่นสองหมื่นน่ะได้เงินมาก็หมุนอยู่นี่แหละ เฮ็ด
หมุนเวียน
เออหมุนเวียน
เราเราตั้งแต่มาทำนี่เริ่มทำกี่ปีแล้วคะตรงเนี้ย ที่ว่าทำเกษตร
สิบกว่าปีแล้วถ้าที่แปลงนี่ซื้อได้
อ๋อ
ซื้อเจ็ดหมื่น
ทำผสมผสานทุกอย่าง
เออทำผสมผสาน
แล้วแล้วมันพออยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้อยู่ได้ เอออยู่ได้เลยล่ะเฮ็ดเฮ็ดหมู่นี่
เอาแล้วเวลาลุงทำผักเราลุงเอาไปส่งไหนคะ ตอน
ขายตามหมู่บ้าน
ขายตามหมู่บ้าน
เออ ขายหมู่บ้านเลี้ยงเลี้ยงหมู่บ้านนี่แล้วก็บ้านโป่งหนองยางพุ่นละฮอด
อืม หมดเลยทั้งแถบ <laughs>
หมดเลยแอะแถบนี้มีหลายก็ได้ไปไกลก็มีหน่อยก็ไปใกล้
อืมค่ะ
ไปทุกมื้อเออ นี่มีปีนี้ล่ะยังขาดกระปิดกระปอยบ่ได้ไป <laughs> กำลังไปมือมือเว้นนี่ ตะกี้ก็ไปทุกมื้อไปทุกเช้าก็ว่าได้ไปทุกเช้าทุกแลงมียามใดก็ไป
แล้วเวลาปลูกนี่ปลูกอะไรมั่งคะ
ปลูกทุกอย่างเป็นผักสองอย่างสามอย่างปลูกผักที่เร็วที่สุดที่ที่ได้ขายได้ง่ายเออ
อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นผักอะไรมั่ง
เช่นผักกาดผักบักทั่วบักแตง มีทั้งใบทั้งหน่วย
อืมทั้งผักผลทั้งผักใบ
พริก เออทั้งผักต้นผักใบ
บวบต้นหอมผักชี
เออนี่ละของของที่ได้กินง่ายๆนะปลูกบักพริกบักเขีย
มะเขือพริกพวกเนี้ย อืม ค่ะ
มันหมดรุ่นแล้วบักเขียยังสิปลูกไม้พุ่นละเดือน ห้าเดือนหกพุ่นละยังสิปลูกไม้ หมดรุ่นน้ำมันท่วมมันบ่ได้ กำลังปลูกฟักทองไว้อยู่นี่
ค่ะ
ปลูกฟักทองปลูกแฟง ผักใบ
รายได้เฉลี่ยนี่มันตกวันเท่าไหร่คะลุง
โอ้ย
ประมาณ
มือละห้าหกร้อยได้อยู่เลย
บ่
เออ
โอ้รายได้ดีเลย
ได้ดีได้ดีอยู่เด้
ช่วงมันได้เนาะช่วงมันออก
อืมช่วงมันได้นี่มันถิ่มช่วงว่าท่านว่าได้ปลูกเอารักษาเอาอยู่นี่
อืม
ก็ว่ามัน ใครอยู่ได้หรือว่าได้ไปรับจ้างผู้ใดก็ลักเฮ็ดเจ้าของก็ก็แก๊กเมื่อยกับเซา
ค่ะ
หนี้สินกับบ่มีแล้วอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
เออหาได้เท่าไรก็กินเท่านั้น
ทำทำสองคนกับป้าเหรอคะ
เออทำสองคนกับป่าน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้ปลอดหนี้มาสองปีแล้วนี่บ่มีหนี้มีสินไผ
อ๋อ นี่ธกสก็บ่มี
บ่มีหนี้บ้านก็บ่มี
หมดแล้ว <laughs>
<laughs> แต่ว่าดีเนี่ยนึกว่าดีไปอย่างหนึ่ง
ก็สบายเนาะ ค่ะ
เอาบ่มีหนี้มีสินเฮ็ดได้เท่าใดเขากัน
แต่มันก็ มันก็จะเหนื่อยจะร้อนจะลำบากนิดนึงเนาะ
เออ เออ
ทำเกษตร
ฮ้อนบ่ย้าน ย้านแต่เฮ็ดบ่ได้
อืม
ฮ้อนเขาก็เข้าห่ม
ค่ะ
เขาก็ค่อยเฮ็ดไป มื้อนี้ก็ได้สี่ห้าร้อยแล้วมั้ง
อืมค่ะ สบายแล้วเนาะ
ขายมันเออก็พออยู่ได้ล่ะ
ไปขายอะไรมาคะ
ไปขายมันเทศ
ขายประเทศ
อืม
โลจักบาท
เฮ็ดเป็นถงถงละสิบบาทโลครึ่ง
อ๋อค่ะ
โลครึ่ง ถงละสิบบาทสิบบาท
นี่มีผักอะไรออกมั่งคะ
บ่มีมีแต่มันเทศกับผักกาดบ่ทันได้ใหญ่ใกล้สิ
อ๋อมีปลูกผักกาดด้วย
เออใกล้สิพอตัดแล้วนะ ทำ
โอ้ตรงนู้นนะ
เออเขียวๆนี่
อืม
ลงไว้แล้ว
ผักกาดอะไรคะผักกาดขาว
ผักกาดกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
เออ
อ๋อ แล้วแล้วไอ้แปลงโคกหนองนานี่เขาโครงการหลวงเขามาทำให้ฟรีเหรอคะ
ให้ฟรี
ตอนตอนที่แรกลุงไปทำยังไง ไปไปลงชื่อเอาเหรอหรือยังไง
ลงชื่อเอาผู้ใหญ่เพิ่นบอก
อ๋อ
ผู้ใหญ่เพิ่นบอก
แล้วนึกยังไงถึงถึงไปลงโครงการเนี่ย
เพิ่นเห็นผู้ใหญ่ชาวบ้านเห็นว่าเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าดี
ขยัน <laughs>
ขยันเขาก็เลย ยกมือให้
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เลยไปลง ว่าได้สองคนแล้วมันเขาลาออกคนหนึ่ง
อืม
ก็เลยเหลือคนเดียว
ค่ะ
นี่หัวหน้าก็โทรมาอีกแล้ว
อ๋อหมดหมู่บ้านนี่ของของลุงเจ้าเดียวเหรอคะโคกหนองนายังไงถึงหันมาทำเกษตร
เจ้าเดียว
ตอนที่แรกเลยอะ
เฮ็ดมาโดนแล้วไปรับจ้างบ่ไหว
รับจ้างว่าไหวอ๋อ
เออรับจ้างบ่ไหวไปรับจ้างหมดมือก็ได้สองสามร้อยเนาะถ้าเฮาเฮ็ดผักเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ได้หลาย
แล้ว
เฮาเมื่อยเฮาก็พัก
ค่ะปีปีนี้ลุงอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบหกแล้ว
อ๋อ
อืม หกสิบหก
ทำมากี่ปีนะตรงเนี้ย สิบปี
สิบปีแล้ว
สิบปี
เออแต่ก่อนนั่นก็เฮ็ดคือกัน
ค่ะ
ปีใดบ่ได้ไปรับจ้างหัน เมื่อยมากก็หันมาปลูกผัก
พอวางพอวางปุ๊บเรามาลงตรงนี้เลย
เออ เออลงตรงนี้เลย ไปรับจ้างก็ไปยาม ยามแลงมาก็มาหดผัก
เรามีความสุขไหมคะที่มาทำตรงเนี้ย
ดี มีความสุขถ้าผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้น่ะดีบ่บ่ต้องไปลำบาก
เนาะ
มื้อเฮาบ่มีเฮาก็ได้กินอยู่กินหากินในนา
ค่ะ
ก็สำบายได้ล่ะปูปลานาน้ำก็มีหมดที่เอาหม้องใดก็ได้ปลานี่
ค่ะ
นี่แค่สองสามปีนี่ มันมันมีสาเก่าอยู่แล้วนี่สาใหม่นี่ก็เริ่มมีปลาแล้ว
มีมีเลี้ยงปลาอะไรมั่งคะ
โอ้มีหลายอย่าง ทั้ง ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิดปลาสวาย
ค่ะ
นี่บ่อนี่กำลังได้ปีหนึ่งบ่อเก่ามันมีปลาเก่า
ค่ะ
อยู่ก่อนแล้ววันนี้เดี๋ยวนี้หันเข้ามาอยู่นี่แล้วปลาใหม่ปลาเก่าที่เหลือนะอยู่สาพุ่นยังได้สามปีสี่ปีแล้วสาหน่วยใหญ่นี่กำลัง
ค่ะ
ขุดแล้วใหม่นี่ได้สามสี่ปีแล้ว แล้วนี่พอกินพออยากแล้ว
เหลือกินเลยแหละ <laughs>
เออเหลือกินแล้ว เออสำบายแล้วอยากกินอะไรผักก็หยังหยังอยากให้เราก็อยู่ในนี่หมด
ค่ะ
เอออยากกินปลาบ่ข้างหม้อไว้ เดี๋ยวไปหาให้ว่าแต่สั่ง <laughs> ก็ดีเด้ล่ะ
ค่ะ
ผักก็เออบักพริกบักเขือเราก็มีอยู่นี่ผักใส่ต้มปูต้มปลาเราก็บ่ได้ไปเดือดร้อนอะไร
บ่ได้เสียตังค์จักบาทเนาะพูดถึง
บ่บ่ได้เสียแต่มันก็ได้เสียซุมื้อคือกัน
เสีย เสียไปทางการลงทุนอย่างอื่นใช่ไหม
เรา แนว เออเราบ่มี ครบทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าของอยู่ของกินเราน่ะบ่ค่อยได้ซื้อ
ค่ะ
อืมผักมีสี่ใบ อันใดเราก็เฮ็ดเอาเอง
มีคติ ประจำใจยังไงที่แบบให้ ให้เรามาทำเกษตรแบบสำเร็จเนี่ย พี่ทำยังไงคะ
ถ้าคนบ่เก่งอีหลีบ่พิถีพิถันทางนี้อีหลีเฮ็ดบ่ได้ดอก
ค่ะ
งานมันกระจุกกระจิก มันต้อง เอาใจใส่
ค่ะ
เออถ้า เรากล้าเบี้ยจั่งซี้ถ้าเราบ่หมั่นรกหญ้าให้มันก็บ่ได้
ค่ะ
บ่หมั่นรกหญ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยให้มันก็บ่ใหญ่
ค่ะ
ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราสิปล่อยถิ้มปล่อยถิ้มคือปลูกต้นไม้ใหญ่มันบ่ได้ปลูกต้นไม้ใหญ่เราปลูกแล้ว
ค่ะ
เราปล่อยถิ้มไว้หน้าแล้งเราบ่รดน้ำมันก็อยู่ได้ ถ้าเป็นผักนี่เราต้องดูแลให้กว่าลูกน้อยอีก
ต้องดูแล <laughs>
<laughs> ยังจั่งสิได้กิน คนต้องเก่ง เฮ็ดผักนี่คันบ่เก่งบ่ได้ดอกเพราะว่าหญ้าท่วมปั๊บก็ไถถิ้มอันนี้ก็หญ้าท่วมก็ไถถิ้มคือกันแต่ว่าพยายามเฮ็ดค่อยเฮ็ดเอาช่วงมันน้อยนี่มันใหญ่แล้วส่ำนี้แล้วเราสิปล่อยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็บ่มีปัญหา ที่หามื้อให้น้ำเทื่อหนึ่งก็ได้ อืมปล่อยถิ้มได้แต่ยังน้อยๆอยู่นี่เราต้อง เลี้ยงลูกน้อยจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะ
แล้วปกปกติลุงลุงใส่ปุ๋ยอะไรอะคะอย่างพวกพริกเนี่ย
เนี่ยใส่ขี้ไก่ปุ๋ยเม็ดยังบ่ทันได้ใส่ยังใส่ขี้ไก่ไว้แน่
อ๋อขี้ไก่ มีมีใช้ปุ๋ยเคมีด้วยไหมคะ
บ่บ่ทันมีปุ๋ยเคมีมีแต่ปุ๋ยขี้ไก่
อ๋อ
ขี้ไก่แกบ ใส่ไว้นี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เม็ดเลยนี่ มันยากมันยุ่งหลายอันหลายแนว <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดเอาเออเฮ็ดหลายอย่าง
ทำหลายอย่างทำทำคนเดียวเนาะ <laughs> แล้วโมลูกๆอะคะลูกๆก็ไปทำงาน
หมู่ลูกๆเฮ็ดงานหมดไปอยู่ต่างจังหวัดเบิด
อ๋อ
มีผู้หนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่ท่าตะเกียบเขาก็มาซอยเก็บมันอยู่ว่างั้น
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ไปแล้ว พวกนั้นมีแต่อยู่ไกลเบิด เฮ็ดสองเฒ่าตายายติ
อ่ะให้ลุงให้กำลังใจคนคนที่อยากทำเกษตรผสมผสานแบบลุงนั่ง เออ ให้กำลังใจจักหน่อย
ว่าจั่งใดดีล่ะ <laughs> อยากให้หันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมันดีเพราะว่าเราบ่ได้เคยเป็นลูกจ้างผู้ใด
ค่ะ
เราเมื่อยเราก็เซาได้ บ่คือเราไปรับจ้างไปรับจ้างนี่ถ้าบ่มุมมือก็บ่ได้เงินเขาเนาะ ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ถึงว่าได้น้อยก็จริงอยู่แต่ว่าเราก็ เฮ็ดไปก็เรามีของหลายมันก็ได้ หลายเงินอยู่เขาก็มารับให้อยู่ก็พอเฮ็ดอยู่ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่มันมีแต่ เข้าโรงงานแล้วก็ งานก็ตายตัวมื้อละสองร้อยสามร้อยถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้มีโอกาสได้มื้อละห้าร้อยมื้อละพันได้เดะ
ค่ะ
เออถ้าถ้าเราเฮ็ดได้หลายเราก็ขายได้หลายเพราะมีคนมารับซื้ออยู่
แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมลุงถึงปลูกแบบผสมผสานหลากหลายอะคะเพราะอะไร
ถ้ามีหลายอย่างมันก็มันก็ขายง่าย เออ
อืม
เขาว่า
คือคือคือลูกค้าก็มีตัวเลือกใช่ไหมคะ
เออมีมีตัวเรียก
อยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้ก็เลือกได้ใช่ไหม
เออ มีตัวเรียกได้
อืมค่ะ
ถ้ามีอย่างเดียวเขาจะเงื้อคอเบิ่งแล้ว
บ่เอา <laughs>
เขาก็บ่เอาจ้อย <laughs> ถ้ามีหลายอย่างมาเงื้อเบิ่งแล้วโอ้อันนั้นผู้นั้นซื้อนั่นผู้นั้นซื้อนี่เออก็เข้าท่าดีคันมีหลายอย่าง
โดนใจวะเนี่ย <laughs> เออ ค่ะ
ของเงินร้อยมันบ่ได้หลวงหลายๆเด้อซุมื้อนี้
ค่ะ
ถ้ามีไปสี่ห้าอย่างที่อย่างละร้อยสองร้อยคราวเดียวเงินสี่ห้าร้อยมันก็แล่นไปบ่ทันพอสองชั่วโมงพอชั่วโมงก็ได้ละสี่ห้าร้อยละ
อืมค่ะค่ะ
ไปมื้อ ไปบางบ่ายนี่แล้วจักสองชั่วโมงนี่ล่ะ
โอ้ทำงาน
ก็ได้มาละสามสี่ร้อย
ทำงาน ทำงานบริษัทอายเลยด้วยเนี่ยรายได้อะ
เออ ห้วย เก็บอยู่สวนนั่นยังได้สองสามร้อยอ่ะ
<laughs> อืมค่ะ
คุณเขากลายไปกลายมานี่เขาก็มาเอาว่างหันก็เอาออกไปสี่สิบโลก็หมดไปสามสี่สิบถุง
อืม
หมดไปสามสิบถุง
ค่ะ
อ่าก็ได้สามร้อยแล้วรวมบวกกับตัวนั้นก็สี่ห้าร้อยบ่อยู่แล้วมื้อนี้
อืม
ดีอะดีดีกว่าเขาไปรับจ้าง
แต่มีความสุขเนาะ <laughs> ก็จะมีความสุขหลาย
อืมมีความสุขแต่มันก็ได้ใช้จ่ายอยู่ดอกแต่ว่ามันก็แต่ว่าเขาก็
มันก็ใช้จ่ายเป็นเกี่ยวกับพวกไอ้งานใหญ่ๆเนาะ
อืม
พวก
ได้มาก็มาหมุนอยู่ในนี่ละ
อุปกรณ์การเกษตรอะไร
ซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ก็ก็แก๊กแก๊กเฮ็ดไปแต่มันก็ดีเขาบ่ต้องไปลำบากตากแดดเมื่อมือเบิดคำ
ค่ะ
อยากให้คนรุ่นใหม่หันมาเฮ็ดอยู่
ค่ะ
พวกเรียนจบสูงๆนะมาเฮ็ดอันนี้มันบ่มีความรู้มันเฮ็ดบ่ได้คือเขาคือต่อลูกกับลูกก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ่ทันได้พุ่นละที่แก่โตที่มันยังสิออกมาเฮ็ดให้
จักที่ชอบไม่ดูเขาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ชอบให้ไหม
<laughs> มันสิชอบให้บ่บุมันมาฮอดบ่บ่เบิ่งนำเฮาซ้ำ
อืมมันมันกันอยู่กับคนอีกอะ
อืม
คนก็ชอบคนก็ไม่ชอบอันนี้ลุงลุงได้เลี้ยงงัวนำไหมคะ
ยังยังบ่มีงัวเลยเออ
ไม่ได้เลี้ยง แล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรกับเขาไหม
เออเลี้ยงไก่มีอยู่
อ๋อค่ะ
แต่เอาออกมานี่บ่ได้หมา
อ๋อ
อืมหมาหมาเจ้านี่เลี้ยงอยู่ในบ้านไก่ในบ้านมีแต่ว่าอยู่นี่แต่กี้มีดำปื้อๆล่ะ
เลี้ยงไว้กับบ้านเหรอคะ อ๋อ อืม
วันนี้หมาบ้านนี่มันลองโพดคันคนบ่อยู่ปั๊บมันก็ออกมายองก็เลยเราได้เลี้ยงบ่ทันได้เฮ็ดคอกใหม่บ่ทันได้เลี้ยง
อ่าขอบคุณคุณลุงค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาอัปเดตใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ